สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับผม วันนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะ ก็สำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่ผ่านมา เจาะเข้าแค่เลขในตารางเนาะ 95 ตัวเจาะเน้น 97 79 ไม่มาเนาะ ไม่มี 7 นะงวดที่ผ่านมา 0 ก็ยังเดินนะงวดที่ผ่านมามีเข้าไป 02 ล่างเนาะ <laughs> ยังจะเดินอีกอะ0นะ งวดนี้ดูกันต่อสำหรับตัวเด่นนะงวดนี้ ผมให้เด่นไปที่ เลข6 กับ 7 นะงวดวันศุกร์ 6 กับ 7 มาดูเลขในตารางนะ 6 7 9 8 3 อีกตัวหนึ่งคือเลข 0 ไม่ทิ้ง <laughs> 6 ตัว 0 3 6 7 8 9 มาดูตัวเจาะ 2 ตัวดีกว่าชุด 2 ตัวนะชุด 2 ตัวผมจะให้ไปที่ นี่ 97 93 73 07 96 86 6 7 7 8 ชุด 2 ตัวผมให้ไป 8 ชุดนะ ชุด 3 ตัวเดี๋ยวมาดูชุด 3 ตัวดีกว่า ชุด 3 ตัวผมให้ไปที่ 397 กับ 907 2 ชุดพอ สำหรับชุดเด่นนะ ชุดเด่นผมเน้นไปที่ 97 93 73 แล้วก็ 07 ตัวเดิม นอกนั้นเป็นตัวรองลงมา ที่ให้ระวังก็คืออาจจะเป็น 96 ที่รองลงมานิดนึงแต่ผมจะเน้น 97 93 73 07 เน้นที่มี 7 งวดนี้เลขที่เด่นจริงๆนะมันจะเด่นที่ 7 มากนะ สำหรับตัวเดียวผมชอบเลข 7 กับ เลข 7 กับเลข 9 6 ก็ติดมาแต่ไม่เด่นเท่าไหร่ก็คือ จะลองจาก 7 กับ 9 เด่นที่สุดอ่ะผมชอบเลข 7 นะ แล้วก็ 9 7 กับ 9 คิดว่าน่าจะมีติด 7 กับ 9 7 9 แล้วก็ 6 เป็นตัวรองจาก 2 ตัวนี้ ดูจากสูตรแล้ว ถ้าไม่พลาดนะ ถ้าไม่พลาดตัวเลขที่สวยก็น่าจะเป็นชุดนี้ 397 แล้ว ลองลงมาเป็น 907 เลขตัวเดิม 07 อย่ามองข้าม 907 <laughs> ยังให้ติดนะยังให้ติดมาอยู่นะ <laughs> เด่นที่สุดจะเป็นชุด 397 ที่สวยที่สุดอ่ะ3ชุดบนนี่เลยนะ 97 93 73 นะ 93 73 แล้วก็จะมี 97 นี่แหละ 3 ชุดนี้ของว่าตัดนี่ไงตัดจากนี่มา 3 ชุด แล้วก็เอา 07 มาอีกตัวหนึ่งก็มาจากตัวนี้ อ่ะ ก็น่าจะปังอ่ะงวดนี้งวดที่แล้วจับ 97 ออก 95 งวดนี้ขอจับ 97 อีกทีหนึ่ง 97 โอเคนะครับผมสำหรับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อสวัสดีครับ